สวัสดีค่ะทุกคน MilkMerrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะก็มาในช่วงเปิดกรุกันแล้วนั่นเองนะคะ ในซีรีส์นี้นะคะก็จะเป็นพวกน้ำหอมประจำปี 2021 นั่นเองนะคะ หรือว่าซื้อมาก่อนหน้านี้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้บอกให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มีหลายตัวเลยที่ราคาถูกเช่นเคยนะคะเพราะว่ามิวก็ไม่ได้ใช้ของแพงอะไรนะคะเผื่อใครอยากไปซื้อตามอะไรแต่จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นเนี่ยก็ไปชมกันเลยค่ะ ต้องพูดถึงสไตล์ส่วนตัวของมิวก่อนนะว่าชอบกลิ่นเป็นประมาณไหน ส่วนตัวมิวนะคะเป็นคนที่ชอบกลิ่นน้ำหอมผู้ชายคล้ายๆน้ำหอมผู้ชายเลยทุกคน เป็นกลิ่นที่เย็นๆสบายๆนะคะ แล้วก็ไม่ฉุนไม่ชอบกลิ่นที่ฉุนเลย ไม่ชอบกลิ่นที่เขาผู้หญิงเขาใช้กันนะคะ ก็อาจจะมีบางตัวที่มิวชอบแต่ว่าไม่ชอบกลิ่นที่แบบเป็นดอกไม้เป็นขนมเป็นหวานๆอะไรเงี้ยไม่ชอบเลยนะส่วนตัวชอบกลิ่นแนว woody แล้วก็แนวแบบอยู่กลางทะเลสดชื่นอะไรประมาณนี้นั่นเองนะคะสำหรับสไตล์ของมิวนะคะทุกคนจะบอกว่าถ้าแสงมันผิดแผกไปก็คือมันจะมีแสงตรงนู้นนะคะ ที่เป็นแสงไฟแสงธรรมชาติส่องลงมาตรงนี้ก็จะเป็นแสงไฟนั่นเองนะคะทุกคนถ้าแสงมันแบบโผล่มากก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะคะ เริ่มกันที่อันนี้บอกก่อนเลยว่ามิวแบบยกมาทั้งสกินแคร์แบบอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีอันที่ซื้อแยกมาต่างหากด้วยนะคะ ซึ่งก็มีหลายตัวเลยนะคะ เริ่มแรกที่น้ำหอมราคา 39 บาทก่อนก็แล้วกันนะคะทุกคนตัวนี้มีหลายตัวเลยที่มิวซื้อมามีหลายกลิ่นเลยนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เป็นยี่ห้อของคาเวียร์หรอ น่าจะคาเวียร์นะทุกคน Cavier Super Perfume ราลิฟี่รีแลกซ์ลอเรอร์ นั่นเองนะคะทุกคนมาในปริมาณ 22 ml นะคะ สีกล่องจะเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะคะขวดใสแต่ว่าฝาน้ำเงินแล้วก็มีน้ำข้างในเป็นสีม่วงแบบนี้นั่นเองนะคะมิวอันนี้คือมิวชอบอยู่พักนึงเลยแล้วก็ฉีดแบบไม่ได้มีความแบบกลัวหมดหรือว่าอะไรเลย เพราะว่ามันราคาแค่ 39 บาทเท่านั้นนะคะทุกคนดูสเปรย์เขา สเปรย์เขาก็สามารถฉีดแบบเยอะได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเปลืองนั่นเองนะคะมิวเคยฉีดเสื้อผ้าแล้วมันก็ไม่ได้เป็นม่วงๆขนาดนั้นนะคะ ก็พยายามแบบอยู่ห่างๆเสื้อผ้าไว้ก็แล้วกันแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันเป็นความหอมที่มีความเป็นผู้หญิงในตัว แต่มันก็มีความสดใสด้วยถามว่าชายทะเลขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้เย็นขนาดชายทะเลนะคะทุกคนมันเป็นหอมๆหวานๆแล้วก็สดชื่นอะไรอย่างนี้มากกว่าหอมดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเท่าที่มิวเข้าใจนั่นเองค่ะอาจจะไม่ได้ตรงกับหลังกล่องหรือว่าอะไร แล้วก็ไม่ได้มีแบบ base note middle note อะไรขนาดนั้นนะคะ มันก็แบบเอาที่มิวเข้าใจความรู้สึกก็แล้วกันเนาะก็คือใช้ได้ทุกวันนะคะ มันก็ไม่ฉุนนะสำหรับมิวแล้วก็มีความหอมแบบหวานๆน่ารักน่ารักเป็นผู้หญิง นึกถึงผู้หญิงที่มีความหวานๆน่ารักสดใสอะไรอย่างนี้นั่นเองนะจ๊ะตัวนี้นะคะ อันแรกคาเวียเหมือนกันแต่เป็นสี <laughs> คล้ายๆของแบรนด์หนึ่งนะคะแต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนขนาดนั้นนะตัวนี้ชื่อว่า Cavier Super Perfume Bowery Bangkok ทุกคน <laughs> ดูสิแต่มีความรู้สึกว่าสีสวยแพ็กเกจดีนะคะ ก็เลยซื้อมานั่นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นเขาก็ไม่ธรรมดานะคนใช้ได้อยู่เลยนะเขาบอกว่าเป็นน้ำหอมสำหรับคุณผู้หญิงกินดอกไม้กลมกลืนกับกลิ่นน้ำหอมของผลไม้อะไรอย่างเงี้ยความเป็นผู้หญิงมาดมั่นทันสมัยเป็นน้ำหอมที่มอบความรู้สึกผ่อนคลาย และติดทนนานตลอดวัน อันนี้จะบอกว่าเขาไม่ได้ติดทนขนาดนั้นนะคนประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงก็คือ กลิ่นแทบจะหายไปแล้วนะคะ ไม่ต้องไปคาดหวังกับน้ำหอม 39 บาทที่มันจะติดทนเลยขนาดนั้นนะคะทุกคน มันเหมาะกับการพบปะผู้ใหญ่ได้ไม่ฉุนเกิน กลิ่นเขาเหมาะกับเป็นแบบผู้ใหญ่ไว้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่านะคะ ถ้าใครแบบอยากได้ feel ประมาณนี้ก็ลองไปฉีดดูนะ แต่ถามว่าเหมือนกับ E Burberry Her แล้วกันที่มิวคิดว่ามันคล้ายๆ แต่คือไม่คล้ายนะคน Burberry Her หอมกว่า นึกมิวรู้ถึงผู้หญิงที่มีความมั่นใจในการทำงานเป็น working woman อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ค่อยลดเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งซื้อมาไม่นานนั่นเองนะคะ Caviar Super Perfume 5 Chanel นั่นเองนะคะทุกคนก็เขาอาจจะให้มีความคล้ายกับ Number 5 ของ Chanel หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะฝาเขาเป็นสีดำแล้วก็ขวดขาวๆน้ำใสๆแบบนี้นะคะทำให้นึกถึง Chanel Number 5 เลยนะคะ แต่ว่าส่วนตัวเราก็ไม่เคยใช้นะคะ ว่าเป็นยังไงเนาะแต่อธิบายกลิ่นของที่มีรู้สึกก็แล้วกันนะคะ กลิ่นเขามีความแบบไม่ได้หอมจนฉุนเพราะมิวไม่ชอบน้ำหอมฉุนนั่นเอง แล้วก็กลิ่นเขาจะเหมือนแป้งๆนะทุกคนตัวนี้ไม่รู้ว่า Chanel Number 5 เหมือนแป้งหรือเปล่าแต่นี้ที่เข้าใจคือเหมือนแป้งๆดมได้ไม่เบื่อทุกคนก็อยู่ใกล้ๆแล้วก็ไม่ฉุนความแป้งแต่ว่ามันความละมุนละมุนอยู่เหมือนเราทาแป้งสะอาดๆอะไรอย่างนี้นั่นเองค่ะสำหรับ Number 5 Chanel นะคะนี่ตัวนี้ 39 บาทอันขวดต่อมานะคะก็จะเป็นของอันนี้นั่นเองนะคะคาเวียเหมือนกันแต่ชื่อรุ่นว่า Polar Sport <laughs> นะคะเขาน่าจะพยายามทำให้คล้ายๆกับ Polo Sport หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ว่ามิวเห็นว่าคล้ายๆกันก็เลยลองซื้อมา เป็นแนวคล้ายๆเลย Polo Sport เลยจริงๆ เพราะว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างจะทุกคนสามารถแบบเข้าถึงกลิ่นของ Polo Sport ได้ เมื่อก่อนชอบมากเลยกลิ่น Polo Sport กลิ่นที่เป็นแบบน้ำหอมผู้ชายอะไรก็จะนึกถึง Polo Sport เป็นอย่างแรกนะคะ ถามว่าติดทนไหมก็ประมาณนึงนะคะทุกคน เพราะว่าด้วยความที่กลิ่นมันแบบฉุนนิดๆอะไรเงี้ย แต่ว่าอยู่ไกลๆก็ได้กลิ่นหอมละมุนอยู่ น้ำหอม Darring Perfume ยาย่านะคะ ยี่ห้อน่าจะชื่อว่า Darring นั่นเองนะ มีอยู่2คนนี่ character ที่แบบต่างกันไปเลยค่ะ อันแรกชื่อว่ายาย่านะคนกลิ่นยาย่ามาในปริมาณ 15 ml นั่นเองนะคะทุกคน ตัวเนี้ยจะเป็นกลิ่นของแอลกอฮอล์ขึ้นมาแรงก่อนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนเป็นน้ำหอมผู้หญิงลูกคุณหนูคุณหนูอ่ะตัวเนี้ยนะ แต่ว่าไม่ได้หอมหวานนะทุกคนเป็นออกหอมหอมแบบหรูมากกว่าทุกคน ตาม character ที่อยู่ข้างหน้าเลยนะคะคริสนั่นเองนะทุกคน แต่ถามว่าตัวนี้ติดทนไหม ไม่ค่อย ไม่ได้ติดทนแบบน้ำหอมหลักพันนั่นเอง แต่ก็ติดทนตามราคาทุกคนนะคะ อาจจะอยู่ถึงประมาณถึง2ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นั่นเองนะกลิ่นนี้ก็จะเหมือนความแบบสปอร์ตสปอร์ตใช่ไหมเห็นการแต่งตัวของน้องไหมคะนี่ ความสปอร์ตเขียวๆอะไรเงี้ยโอ้ยกลิ่นนี้ชอบกลิ่นเหมือนนี่เลยทุกคนช็อกโกแลตออกช็อกโกแลตหวานมัน ผู้ชายใช้ได้นะคะ ผู้หญิงก็ใช้ได้เหมือนขนมหวานๆอาจจะเป็นกลิ่นช็อกโกแลตด้วยซ้ำไปนั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็ฉีดได้แบบทุกวันเลยนะคะ ไม่ฉุนแล้วก็ไม่เหม็นด้วยนะคะสำหรับมิวนะถึงน้ำหอมจากจีนนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นน้ำหอมที่มีความแบบขายดีหรือว่าก็เป็นกระแสช่วงหนึ่งเลยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นแบรนด์ของ ตัวนี้นั่นเองนะคะเนี่ยแล้วก็ขวดเขาจะเป็นประมาณนี้ทุกคนเนี่ยประมาณเนี้ยนะคะ ก็มีด้วยกัน 3 กลิ่นนั่นเองนะทุกคนกลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นที่มีชื่อว่าเป็นกลิ่นสายรุ้งแบบนี้นะคะนี่ ตัวนี้เขาก็จะมาแบบแพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะ คือถ้าใครซื้อก็ต้องแพ้แพ็กเกจด้วยแหละส่วนหนึ่งนะคะ ตัวนี้ราคาประมาณ 59 หรือ 79 นะคะไม่แน่ใจ แล้วก็ฝาเขาจะเป็นไม้แบบนี้นั่นเองนะคะ สเปรย์เขาแบบ โอเคเลยทุกคน แล้วถ้าพูดถึงกลิ่นนะคะ กลิ่นสายรุ้งเลยอันแรกนะ ก็จะพูดถึงกลิ่นที่มีความสดชื่นนะคะ เป็นแป้งหอมละมุนนะคะ ทุกคน แป้งที่ไม่ฉุนเกินไป ซึ่งคนที่ไม่ได้ชอบน้ำหอมฉุนก็คือจะชอบมาก ส่วนตัวนี้คือชอบกลิ่นสายรุ้งมากเลยนะคะ มาในปริมาณ 50 ml นะทุกคนลืมบอกนะตัวนี้ ฉีดได้แบบบ่อยๆเลยอะคือแบบอยากฉีดห้องจัดเลยนะคะ ตัวเนี้ย ถ้าใครไม่ได้เอามาแบบฉีดตัวฉีดอะไรก็ฉีดห้องได้นะคะ ติดทนมากไหมก็ไม่ได้ติดทนเลยขนาดนั้นเช่นเคยนะ ก็ประมาณแบบถึง2ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่ากลิ่นเขามันไม่ได้แบบโดดเด้งออกมาขนาดนั้นด้วยนะคะ มันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้าง ละมุนอะทุกคน เป็นแป้งนิดหนึ่ง ตัวนี้ก็สามารถฉีดได้ทุกวันอีกเช่นเคยนะคะ แบบฉีดไปข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะทำให้เราตัวดูสะอาดมากยิ่งขึ้นด้วยนะสำหรับกลิ่นสายรุ้งตัวนี้นะคะ กลิ่นต้นไม้ทุกคนชื่อว่า Forest Letter นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นกลิ่นใบไม้หรือว่าต้นไม้นี่แหละนะทุกคน รู้สึกว่าเขาอธิบายกลิ่นมาค่อนข้างจะเป็นแบบเขียวๆนิดนึง แล้วก็หอมสดชื่นอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถฉีดได้ทุกวันอีกเช่นเคยนะ ตัวนี้กลิ่นเขียวเลยทุกคน ถ้าใครไม่ชอบความเขียวก็อาจจะไม่ได้ชอบเท่าไหร่ แต่มันเป็นความเขียวที่แบบหอมสดชื่นนะทุกคน ดมแล้วมันไม่เบื่อ ดมแล้วมันไม่ฉุน แล้วก็ไม่หอมหวานอะไรอย่างเงี้ย จะเป็นกลิ่นสดชื่นเลยทุกคน เหมือนแบบเป็นใบไม้ อากาศแบบตอนเช้าๆเนี่ยนะทุกคน Monet Garden นะคะ กลิ่นเหมือนบัวบัวนิดนึงทุกคน ตัวเนี้ย ลักษณะคล้ายๆน้องบัวนะคะ มาแบบนี้เลย แล้วฉีดออกมาก็จะรู้สึกว่า เหมือนอยู่ในบึงบัว <laughs> กลิ่นก็จะเป็นเหมือน เกสรดอกไม้นิดนึงนะทุกคน นึกถึงดอกไม้ตัวเนี้ยเหมือนอยู่ท่ามกลางดงดอกบัวเลยจริงๆนะตัวเนี้ย ละมุนผู้หญิง ได้ความหวานๆหอมๆดอกไม้อะไรเงี้ย ใครอยากเพิ่มความหวานให้กับตัวเองในวันนั้นก็ลองกลิ่นที่เป็นรูปดอกบัวได้นะคะ นี่แบบนี้เลย มาในหมวดของน้ำหอมถูกได้ดีเช่นกัน แต่ว่ามาในปริมาณที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ เริ่มจาก ตัวนี้ก่อนเลยนะ ที่มิวอาจจะยังไม่พูดถึง แต่ว่าซื้อมานานแล้วนะคะ ตัวนี้ชื่อว่า InStyle นะคะ รุ่น Soft Love Perfume นั่นเองนะคะ ตัวนี้ขวดน่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่คิดใช่ไหมว่าคนแบบมิวแบบเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยจะมีน้ำหอมประมาณนี้ แต่มันก็มีไว้นะคะ เผื่อที่แบบฉีดได้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มีช่วงนึงคือบ้ากลิ่นนี้มาก จะเห็นว่าแบบเหลือประมาณนี้แล้วนะคะ ก็คือมาในปริมาณ 100 ml นั่นเองนะคะ ตัวนี้ซื้อมาในประมาณ109 บาทนะทุกคน ชอบที่แบบว่าตอนดมกลิ่นแล้วรู้สึกว่าเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะฮีลใจมากๆเลยนะคะ มันเป็นกลิ่นที่สบายๆหอมๆนะ แล้วก็ดมได้ไม่มีเบื่อนั่นเองนะสำหรับมิว หวานเป็นผู้หญิงที่น่ารักคิคุอโนเนะอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้แบบแซ่บอะไรขนาดนี้นะทุกคน วันไหนอยากได้ลุคเบาๆสบายๆก็ลองตัวนี้ได้นะคะชอบมากเลยเป็นกลิ่นที่ ฉีดทุกวันได้ฉีดก่อนนอนได้ ไม่เหม็นไม่ฉุนนะคะสำหรับมิวอันนี้นะมันชื่อว่ามากี้อะทุกคนน่าจะเป็นกลิ่นของดอกไม้สักอย่างตัวเนี้ย ความที่มิวชอบก็เพราะว่ากลิ่นเขาอะคล้ายอันนี้มาก Soap and Glory อะทุกคนกลิ่นแบบ pink original pink อะทุกคนกลิ่นประจำของ Soap and Glory นั่นเองนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยคล้ายมากนะคะมิวก็เลยแบบจัดตัวนี้มาทุกคนแล้วก็ไม่ผิดหวังนะคะมีกลิ่นแบบชัดกว่า Soap and Glory ตะกี้ด้วยนะคะแต่ว่าก็มันหมดไงเนี่ยตอนเนี้ย เกินครึ่งขวดแล้วมั้ง ไม่กล้าออกมาถ้าเจอครึ่งขวดแหละอะน้ำเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้นะทุกคน โอ้ยสีแบบเป็นหอมผู้ดีนะทุกคนกับสไตล์ Soap and Glory เลยถ้าใครชอบกลิ่น Soap and Glory ก็ลองแนะนำกลิ่นนี้ได้นะคะ มากี้กล่องสีชมพูมาในปริมาณ100 ml เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ ราคา100กว่าบาทเช่นเดียวกันค่ะต่อไปนะถ้าใครอยากได้ความแบบว้าวอะไรเงี้ยเป็นแบบแม่เสือสาวขึ้นมานิดนึงนะคะมิวก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะชื่อมากกี้เหมือนกันนี่เหมือนแบบยี่ห้อตะกี้เลยน่าจะชื่อแบรนด์เขานั่นแหละนะคะชื่อว่ามากกี้แต่ว่าเป็นมากกี้แบล็กนั่นเองนะคะตัวนี้ลายเสือมาเลยทีเดียวนะตอนแรกคือดมไปก็รู้สึกว่าเอ๊ะกลิ่นของอะไรอะไรเงี้ยมันกลิ่นยังไงวะแต่พอต้องทิ้งไว้สักแป๊บหนึ่งแล้วก็แบบดมใหม่ทุกคนมันจะรู้สึกว่ากลิ่นเขาเฮ้ยมัน unique นะกลิ่นเนี้ยเรายังไม่มีนะคะทุกคนกลิ่นมันเหมาะแก่การใช้กลางคืนนะคะเหมือนที่ชื่อเขาบอกจริงๆนะรู้สึกถึงความตอนกลางคืนแล้วก็ไปเที่ยวกันตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฉีดไปล่าผู้ นะคะแบบบางคนดมเผินๆอาจจะว่าเป็นกลิ่นธูปหรือเปล่าไม่ใช่นะคะคือถ้าใครชอบก็ชอบเลยอย่างที่ตอนแรกที่มิวอาจจะไม่ชอบแต่พอดมมาสักแป๊บหนึ่งอ้าวชอบเฉยก็เลย ได้มานั่นเองนะคะทุกคนสีมันคล้ายๆเหมือนเหล้าเหมือนกันนะเนี่ย มันเหมาะกับแบบนึกถึงตอนกลางคืนมากกว่าเอาไปเที่ยวตอนกลางคืนไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะทรงคล้ายๆเหล้าแบนอะ แต่อันนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ค่อยได้ไปเที่ยวกลางคืนนั่นเองนะคะ ถามว่ายั่วเพศไหมก็ไม่ได้ยั่วเพศขนาดนั้นหวานหวานหอมๆบางทีมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคนที่ใช้ด้วยนะคะว่ามันเป็นประมาณไหน Victoria Deep Blue นะคะทุกคนไม่รู้ว่าเขาเอาตาม ชื่อของจริงมาหรือว่ายังไงมิวก็ไม่แน่ใจแต่มิวชอบกลิ่นเขามากกว่านะทุกคนน้ำเขาจะเป็นน้ำสีน้ำเงินแบบนี้แล้วก็ตัวขวดเขาค่อนข้างจะสวยหรูมากๆเลยนะคะมาด้วยกันที่เป็นฝาแบบนี้นะเวลาใช้ก็เปิดขึ้นมานะตัวนี้จะบอกว่ากลิ่นดีมากกลิ่นเหมือนเราอยู่ชายทะเล เย็นๆหอมๆนึกถึงสีน้ำเงินจริงๆเหมือนที่น้ำหอมเขาต้องการจะสื่อนะคะผู้ชายใช้ได้อันนี้ ผู้หญิงก็ใช้รู้สึกว่าเท่ดี ตัวนี้ไม่หวานมันหอมแบบละมุนละมุนคูลๆแล้วก็ฉีดได้โดยที่แบบไม่ต้องยั้งสเปรย์อะไรก็ได้ทุกคนเป็นดอกไม้สักอย่างนึงแหละ แต่ว่าไม่ได้หวานอะรู้สึกว่ามันไม่หวานเลยแล้วรู้สึกว่าผู้ชายใช้ได้ดีด้วยตัวเนี้ยหอมละมุนแบบ ดูอบอุ่นอะไรอย่างงี้นั่นเองนะแต่ว่าแฝงไปด้วยความแบบเย็นเบาสบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะตามสีของเขานั่นเอง Victoria Deep Blue นะคะขอแถมตัวนี้อีกสักตัวนะคะเป็นของ Gino McCray ทุกคนไม่รู้ว่าพูดไปหรือยังนะคะสีม่วงนะคะทุกคน ชื่อว่า Secret Heart Body Mist นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นน้ำหอมซะทีเดียวก็เป็นที่แบบเอาไว้ฉีดตัวอะไรเงี้ยให้มันดูมีความเป็นผู้หญิงมากนะทุกคนสำหรับตัวนี้นะมาในปริมาณ100 มิลลิลิตรนะคะมิวได้มาตอนลดราคาจะ 99 บาทนะคะทุกคนอบอวนชวนค้นหานั่นเองนะคะสำหรับตัวสีม่วงแบบนี้นะซึ่งมันก็มีด้วยกันหลายสีสีเขียวสีส้มสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าจำผิดสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะแต่รู้สึกว่าสีม่วงเนี่ยโดนกับมิวมากที่สุดนะเพราะว่าดมแล้วรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงแบบลึกลับ น่าค้นหาอะไรเงี้ยแล้วก็ดูมีอะไรนั่นเองสำหรับมิวนะคะ MINISO นะคะ British Pear นั่นเองนะคะซึ่งมิวก็รีวิวไปแล้วนะสำหรับตัวนี้นะมีความคล้ายๆกับ Jo Malone English Pear นั่นเองแต่ว่า Pear จะมีความไม่ได้หวานละมุนเหมือน English Pear นะถามว่าเคยดม English Pear ไหมก็ไม่ <laughs> แต่ก็มันกลิ่นน่าจะแบบ ละมุนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับมิวแต่นี่ก็ถามว่าคล้าย English Pear ไหมก็คล้ายๆนะทุกคนตามที่หลายๆคนรีวิวไปนั่นเองนะคะ Boots นะคะชื่อว่า Boots Perfume Collection Secret Garden Body Mist นั่นเองนะคะ Boots เขาก็มีแบบ Perfume ที่เป็น Mist เหมือนกันนะคะทุกคนมาในปริมาณ 100 ml นะคะมิวได้มาราคาประมาณ99มั้งจำได้ว่าลดอยู่ตอนที่ซื้อมานะคะแล้วก็เลือกกลิ่นนี้มาเพราะว่าดอกไม้นิดนึงแต่ว่าตามแบบที่เขาบอกเลยมันเป็นคล้ายๆกุหลาบสีม่วงดอกไม้ที่มันเป็นสีม่วงมันมีความน่าค้นหาแล้วก็ได้แบบไม่ฉุนนะส่วนตัวมิวใครที่อยากได้ความเย้ายวนน่าค้นหาก็ลองกลิ่นนี้ได้นะคะแต่ส่วนตัวมิวถามว่ามันติดทนขนาดนั้นไหมก็จะติดทนประมาณ 1-2 ชั่วโมงอะไรเงี้ยมากกว่านะคะแล้วก็กลิ่นก็จะอ่อนไปตามกาลเวลาอะไรเงี้ยแต่ก็ฉีดได้เรื่อยๆนะถ้าใครอยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยก็คือ มีครั้งหนึ่งใช้ฉีดห้องแล้วก็คือรู้สึกว่ากลิ่นเขาดีนะคะแล้วก็ ดมมารู้สึกว่ามีความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ Waft Blend นั่นเองนะคะที่มิว รีวิวเทียนหอมเข้าไปคลิปหนึ่งนั่นเองนะคะแต่ว่าก็ส่วนตัวก็ซื้อใช้มาแบบเกือบตลอดนะคะที่รู้สึกว่าอยากลองแบบให้ห้องเรามีความแบบกลิ่นหอมๆก็ลอง Waft Blend ได้นะคะซึ่งเขาก็มีน้ำหอมอยู่ด้วยแต่ว่าอันนี้จะเป็นแพ็กเกจเก่านะคะทุกคนที่มีแบบมาในปริมาณ 10 ml นะคะแต่ว่ากลิ่นน้ำหอมเขาเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องเลยทีเดียวนะคะตัวนี้ชื่อว่า Wood Picker นะคะมิวได้มาแบบตอนที่ซื้อน้ำหอมทด tester ทั้งหมดมาเขาก็เลยแถมกลิ่นนี้ให้ตอนนั้นเป็นกลิ่นใหม่นะคะซึ่งมิวได้ลองรู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่ามันฉุนฉุนเลยอะ กลิ่นแบบใครที่ไม่ชอบก็คือจะไม่ชอบเลยใครที่ชอบก็คือชอบเลยมันจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนไม้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น cedarwood แล้วก็ sandalwood อะไรเงี้ยมาผสมกันแล้วก็ผสมด้วยกลิ่นเครื่องเทศกลิ่น powder ต่างๆรู้สึกว่า เฮ้ยแกตอนแรกรู้สึกว่างงๆแปลกๆแต่พอดมไปสักแป๊บนึงแบบให้มันทำปฏิกิริยากับผิวแล้วสักแป๊บนึงรู้สึกว่ามันแบบเป็นกลิ่นที่ เป็นเฉพาะตัวนะไม่เหมือนใครกลิ่นหอมที่มันเป็นแป้งผสมเครื่องเทศแล้วก็ผสมไม้นั่นเองนะคะใครที่ชอบแนวไม้ๆแป้งๆอะไรเงี้ยลองดูกลิ่นนี้ได้นะคนส่วนตัวถามว่าตอนแรกชอบไหมก็ไม่ได้ชอบแต่พอเวลาผ่านไปรู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นกลิ่นแบบไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนดีนะคะสำหรับ Wood Picker ตัวนี้นั่นเองนะคะ มันติดทนมากนะคะ ตัวเนี้ยอยู่กับทั้งวันเลย5 ชั่วโมง 7 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงอะยังอยู่ทุกคน นี่คือฉีดสเปรย์เดียวก็คือหอมฟุ้งแล้วนะนี่จริง ตัวสุดท้ายนะของ Waft Blend ที่มิวเคยรีวิวไปแล้วนะก็จะเป็นของชื่อกลิ่นว่า White Freesia นั่นเองนะคะทุกคนอะไรประมาณ 30 ml นะคะซึ่ง White Freesia ก็กลิ่นคล้ายๆ Jo Malone English Pear นั่นเองนะคะที่หลายๆคนรีวิวไป ซึ่งมิวคิดว่าตัวนี้หอมจริง รู้สึกว่าหลายๆคนทักว่าเอ้ยเธอทำไมหอมจังใช้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเวลาฉีด White Freesia ไปก็รู้สึกว่าเป็นผู้หญิงที่ความเป็นลูกคุณหนู <laughs> สวยหรูดูแพงอะไรอย่างเงี้ยนะก็หวานหวานแล้วก็แฝงไปด้วยความผู้ดีนั่นเองนะคะนี่ เหมาะแก่การฉีดไปเป็นแต่งอะไรเงี้ยได้เลย ไปออกเดทได้ แล้วก็ไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยกลางวันได้นะคะ กลางคืนก็ได้ทุกคนจริงไปได้หมดอะ เพราะว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าเป็นผู้หญิง สวยๆคนนึงเลยอะนะคะ ฉีดไปนะคะ แล้วก็กลิ่นติดทนจริงนะสำหรับ White Freesia ตัวนี้นะจ๊ะของ Waft Blend นั่นเองนะคะทุกคน 5 ชั่วโมง up ตัวนี้นะคะ ดมได้เรื่อยๆ แล้วก็รู้สึกว่า หอมแพงมากเลยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่แล้วนะ แต่ว่า ก็ราคาประมาณแบบมีสูงนิดนึงแล้วก็สำหรับมิวนะสูง <laughs> ก็ราคาประมาณ 700 800 อะไรอย่างเงี้ยเองนะ เพราะว่าตัวนี้ไว้ได้มาตอนที่เขาโละคอลเลกชันเก่าแล้วอะไรเงี้ยประมาณ 200 300 กว่าบาทนะคะตัวนี้แล้วทุกคนและนี่นะก็คือเปิดกรุน้ำหอมประจำปี 2021 ที่มิวมาให้ทุกคนได้ดูกันนั่นเองนะคะก็มีหลายตัวที่มีทั้งหลักสิบไปเลย แล้วก็เป็นหลักร้อยต้นๆเท่านั้นเองนะคะ อาจจะมีแบบ 200 300 บ้างก็มีแค่อันเดียวเท่านั้นเองนะคะก็เป็นของ Waft Blend นั่นเองนอกนั้นก็จะเป็นราคาหลักร้อยเท่านั้นเอง ก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปซื้อตามกันได้นะคะ เพราะว่าเผื่อว่ามิวมีพิกัดอย่างเงี้ยมิวทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ใต้ description box นั่นเองนะคะทุกคนนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะทุกคน MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ซื้อตามกันได้นะคะ